เริ่มพี่
ท่านสื่อมวลชนที่เคารพ กระผมนายวัชระเพชรทอง อดีตสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคประชาธิปัตย์ ในวันนี้ ได้มาส่งหนังสือถึงท่านพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดา รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย เพื่อ ขอให้พิจารณา ขึ้นค่าตอบแทนองค์การบริหารส่วนตำบลจำนวน 5,300 แห่งทั่วประเทศ ซึ่งอยู่ภายใต้การกำกับดูแลของกระทรวงมหาดไทย พระราชบัญญัติสภาตำบลและองค์การบริหารส่วนตำบลหรืออบต.เกิดขึ้นในสมัยรัฐบาลท่านชวนหลีกภัย มีท่านบัญญัติบรรทัดฐานเป็นผู้ลงนามสนองพระบรมราชโองการ พรรคประชาธิปัตย์มีนโยบายกระจายอำนาจ จึงได้ผลักดัน พระราชบัญญัติอบต.ให้เกิด สภาตำบลขึ้นทั่วประเทศ และเนื่องจากอัตราค่าตอบแทนของ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลและสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบล มี อัตราที่ไม่ได้ขึ้นมากว่า 19 ปีแล้ว ซึ่งอัตราค่าตอบแทนดังกล่าว ต่ำกว่าความเป็นจริงกับสภาวะเศรษฐกิจในปัจจุบัน ผมในฐานะที่ได้รับการร้องเรียนจากเพื่อนสภาตำบล จึงมาส่งหนังสือถึงท่านพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดา เพื่อเรียกร้องให้ท่านได้เพิ่มอัตราค่าตอบแทน กับนายกองค์การบริหารส่วนตำบลและสภาตำบลทั่วประเทศไม่น้อยกว่าร้อยละ 20 ถึง 40% ของอัตราเดิม และเชื่อว่าจะได้รับความเมตตาจากท่านพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดา เพราะเพื่อนข้าราชการส่วนท้องถิ่นทั่วประเทศได้บริการรับใช้พี่น้องประชาชนอย่างหนัก และในขณะเดียวกันขอให้สภาตำบลได้ปรับปรุงประสิทธิภาพการบริหารงานให้พี่น้องประชาชนอย่างใกล้ชิดและโปร่งใสต่อไป ให้สมกับการที่ท่านพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดาจะขึ้นอัตราค่าตอบแทนให้กับเพื่อนสภาตำบลทั่วประเทศในอนาคตอันใกล้นี้ ขอขอบคุณ